วิธีเปลี่ยนตัวคุณจากคนธรรมดาให้เป็นเครื่องจักรผลิตเงิน วันนี้ Personal Brand มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณสร้างเงินได้ คุณจึงต้องลุกออกมาทำให้คนรู้จักคุณทำให้คุณมีตัวตนและมี Personal Brand เพราะมันจะเป็นเครื่องจักรที่ผลิตเงินให้กับคุณได้ตลอดชีวิต และยิ่งมีแต่มูลค่าเพิ่ม ยิ่งคุณมี Personal Brand ที่แข็งแรง มันจะยิ่งทำให้คุณสร้างเงินได้ วันนี้ครูไก่โต้งมีวิธีสร้างตัวตน สร้าง Personal Brand ให้ทำเงินได้มาให้กับพวกเราทุกคน 1. คุณต้องสร้างตัวตนให้ชัดเจน ให้น่าเชื่อถือ ระบุจุดแข็ง ระบุความเชี่ยวชาญของคุณให้ชัดเจน เช่น วันนี้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องสุขภาพ วันนี้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการสร้างตัวตน ให้คุณออกมาทำคอนเทนต์ ออกมาทำคลิป ให้สอดคล้องกับความเชี่ยวชาญของคุณ มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องอะไร เชี่ยวชาญเรื่องอะไร มันจะทำให้คุณเป็นคนที่มีตัวตนและสร้างเงินได้ 2. ออกมาสร้างคุณค่า ออกมาให้ความรู้ ออกมาแก้ปัญหา หรือสร้างแรงบันดาลใจ ให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายของคุณ กลุ่มฐานแฟนของคุณ กลุ่มเฉพาะของคุณ ด้วยการทำคลิปให้ how to ต่างๆ ออกมาสอน ออกมาเป็นที่ปรึกษา ออกมาให้ความรู้เขาฟรีๆ ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ มันจะทำให้เขารักคุณ ชอบคุณ และเชื่อถือในตัวคุณ 3. ใช้ความสม่ำเสมอสร้างความภักดี ด้วยการลงคอนเทนต์ทุกวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอทำให้เขาเห็นคุณซ้ำๆทำให้เขาเห็นคุณตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะเข้ามาเล่นโซเชียลตอนไหนก็เห็นคุณ และตอบกลับทุกคอมเมนต์ที่เขาพิมพ์มาถาม เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ มันจะทำให้เขากับคุณเป็นคนที่คุ้นเคย เป็นคนที่รู้จักกันทำให้เกิดความภักดี 4. เปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้จักกลายเป็นคนรู้จักและเป็นฐานแฟนของคุณ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีฐานแฟนตัวยง มันจะทำให้คุณสร้างเงินได้ คุณต้องมี call to action ในการที่จะบอกเขาหรือสั่งเขาให้ทำอะไร ถ้าเขาอยากจะติดตามคุณหรือต้องการเรียนรู้เพิ่มในสิ่งที่คุณออกมาให้เขา เช่น อยากเปลี่ยนตัวคุณจากคนธรรมดาให้เป็นเครื่องจักรผลิตเงิน กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ หรืออยากเรียนรู้เพิ่มเติมต้องการให้ครูไก่โต้งเป็นที่ปรึกษาทักมาที่ LINE แอดของครูไก่โต้งได้นะครับ มันจะทำให้คุณสร้างฐานแฟนที่เป็นฐานแฟนที่ใช่สำหรับคุณ และทำให้คุณสร้างเงินได้ เพราะฐานแฟนของคุณจะเปลี่ยนมาเป็นลูกค้าของคุณในอนาคต 5. เมื่อคุณมีฐานแฟนที่ใช่ฐานแฟนที่เป็นฐานแฟนเฉพาะที่ชอบในสิ่งที่คุณทำอยากได้ในสิ่งที่คุณทำและอยากแก้ปัญหาเรื่องนั้นที่คุณออกมาสอนออกมาให้ความรู้เขา คุณสามารถต่อยอดด้วยการสร้างรายได้ได้ การออกมาเปิดคอร์สสอนหรือทำหนังสือขายหรือรับเป็นที่ปรึกษา หรือผลิตสินค้าที่แก้ปัญหาสิ่งที่เขาต้องการออกมาขายให้กับฐานแฟนของคุณ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างตัวตนแล้วสร้างเงินทำให้ตัวคุณจากคนธรรมดาเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน เพราะยุคนี้คนจะยอมจ่ายเงินให้กับคนที่มีตัวตนมี personal brand คนที่เขารู้จัก คุณจึงต้องเอาตัวเองมาออกกล้องและสร้างคุณค่าให้กับผู้คนออกมาให้ความรู้ออกมาสอนทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องอะไร คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่มีตัวตนแล้วสร้างเงินได้ เอาไปทำกันนะครับ ใครที่อยากเรียนรู้การสร้างตัวตน การสร้าง Personal Brand จริงๆ ไม่อยากเสียเวลา ไม่อยากลองผิดลองถูก อยากลงมือทำจริงๆ และต้องการให้ครูไก่โต้งเป็นที่ปรึกษา ทักมาที่ LINE แอดของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้นะครับ